ทำไม สามสองหนึ่ง ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับอัปเดตกิจกรรม หก ปี Anniversary Part หนึ่ง นะครับ ซึ่งแทบไม่ต่างจากเราอัพปกติเลยนะครับ ก็แค่ไม่มีการันตีให้นะครับ แล้วก็อย่างที่เหลือเนี่ยก็มีอัพตู้นู่นนี่นั่นมาเพิ่มนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาสุ่มกันก่อนนะครับ แล้วก็เออจริงๆ คือ patch เนี่ยมันต้องอัพตอนสี่โมงเย็นนะครับ แล้วมัน late ไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ สิ่งที่ได้กลับมาคือ หก เพชรครับผมเกมครับ ถ้าเกิดคุณจะ late ขนาดนี้นะครับผม คุณตั้งเวลาไปเลยก็ได้ครับว่าคุณต้องใช้เวลาอัปเดต patch เพิ่มขึ้น หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ เออ มัน มันไม่ทัน แล้วมันก็เพิ่มมาแล้วก็แค่คืนมา หก เพชรนะครับ ผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะ ส่วนอย่างอื่นก็แจกตามปกติครับ ไปครับ กดรับเพชรครับผม ได้เพชรเยอะครับ ได้มา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ก็รวมหลายอย่างครับ login รวมกิจกรรมแล้วก็ all out นะครับ ก็ได้มา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับ ตอนนี้มีเพชรอยู่ทั้งหมด สามพันห้าร้อย นะครับ เราจะมาสุ่มกันเลยครับ ทั้ง สามพันห้าร้อย เลยนะ มา มาเริ่มกันที่ ห้าร้อย เพชรแรกครับ เนื่องจากมันค่อนข้างเกลือ เพราะฉะนั้นผมขอให้ได้ของดีๆตั้งแต่เริ่มเลยละกันนะ มา ข้ามไปเลยครับผม เปิดมาด้วยแดง <laughs> เปิดมาด้วยแดงเลยอะ อุ้ย อุ้ย มาแล้ว สี่ดาวใบแรก สี่ดาวใบแรกมาแล้วครับผม โอเค สวย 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 เราได้สี่ดาวมาแล้วครับ เราขาด limit break กับ ulti สวยมาก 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 เออ จริงด้วย ก่อน ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับ ผมต้องมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อน เราต้องมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อน มีแบริออนเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มีฉากต่อสู้กับอิชิกิด้วยมา นี่ เพิ่ม buff โอ้โห ทำไมผมรู้สึกว่าขามันยาวจังวะ โอเค มาต่อครับ ต่อ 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 step ที่สองครับผม ไหนดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เหมือนว่าของทุกอย่างเป็นเหมือนปกติครับ ตามครบรอบปีไม่มีอะไรมาก มา อีกห้าร้อยเพชรครับผม เรามี สามพันห้าร้อย เราสุ่มได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับ ไปครับผม สี่ดาวซ้ำ ผม ผมเกือบดีใจละ ดูนะดิ โอ้โห รุนแรงเกือบ โอ้โห แต่ละอัน แต่ละอัน โอ้โห แต่ละ โอ้ย มาแล้ว โอเคครับ เราได้ limit break ของนารุโตะคุงมาแล้ว เราขาดแค่ ulti ครับผม เออ จริงๆนะ มันหลุดมาค่อนข้างไกลไปหน่อยครับ ulti ป้าเสด็จกับโต ยี่สิบ ปีนะครับ โอเค ตอนนี้เราขาดแค่ ulti แล้วนะครับ จริงๆ ถ้าได้ ulti ผมว่าผมพอเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยไปสุ่มต่อทีหลังก็ได้ ผมยังมีเศษอัพของ แต่ว่า ผมอาจจะสุ่มไปสัก สองพันห้าร้อย ประมาณนั้นครับ แล้วก็เหลือไว้สักพันเพชร ดูก่อน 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 ดูก่อนว่ามันจะเหลือให้เยอะหรือเปล่า ผมว่าต้องใช้ท่าไม้ตาย ท่าลากค้าง ลากค้างรอให้มันหมุนไขลานสักหนึ่งรอบพอ สองรอบกว่านั้นน่าจะเกินไปหน่อยครับ หนึ่งรอบแล้ว โอเคไป แต่ผมว่าสลับ สลับไหม ไม่สลับ โอเค ไม่เป็นไร สอง สาม โอ้โห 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 สี่ดาวมาห้าใบครับผม หกใบแล้ว เจ็ดใบ แปดใบ บวกหนึ่งครับ สวย โอเค <laughs> เราได้เราได้การ์ดแบริออนมาเยอะมาก อะไรนี่ เราจะได้ ulti ไหมผมอยากได้ ulti มากเลยอะ ulti เท่มาก แต่ผมยังจริงผมยังไม่ได้อ่านเอฟเฟกต์อะไรเลยนะ มาต่อครับ พันห้าแล้ว เอ้ยไม่ใช่ดิ ตอนนี้สองพันแล้ว ใช่ป่าวะ เออใช่สองพันแล้ว ขาด ulti ครับ ขาด ulti ขาด ulti ออกมาให้หน่อยได้ไหม ulti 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 อยู่ไหน โอ้โห เกลือมาก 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 ครั้งที่สองครับ มา ถ้าได้ ulti step นี้ผมพอเลย ผมจะพอเลย ผมจะพอเลย ถ้าได้ ulti step นี้นะ เพราะว่าบวกสองผมไปอัพเองได้อยู่ละ รอเลยครับผม ไม่ได้ผมก็สุ่มหมดตัว แค่นั้นอะ เกลือ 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 มาแล้ว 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 โอเค พอจบ จบ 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 เลิกสุ่ม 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 พอจบแล้ว จบแล้วครับ จบแล้วครับ จบแล้ว ตอนนี้เราเสียไปทั้งหมด สองพันห้าร้อย เราได้ skill ครบบวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม อย่างผมไปใช้หิน เออ เศษไม้อัพเอาก็ได้ครับ โอเค ค่อนข้างผมไม่รู้นะว่ามันเกลือหรือเปล่า ใครได้อะไรบ้างก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แต่สำหรับผม ผมสุ่มแค่นี้ก่อน เพราะว่ามันยังมี part สองครับผม เราค่อยไปลุ้นกันตอนหน้านะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไปละ สวัสดีครับ